ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่มีการผ่อนคลายมาตรการให้ร้านจำหน่ายอาหารจังหวัดเชียงใหม่สามารถเปิดบริการได้ตามเวลาปกติแล้วนะคะหลังจากที่เชียงใหม่ค่ะตอนนี้มีผู้ติดเชื้อลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะเราจะไปติดตามบรรยากาศจากคุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณโกวิทคะ
โดยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเมื่อวานพบผู้ติดเชื้อเพียงแค่หนึ่งคนขณะที่โรงพยาบาลสนามนะครับเตรียมที่จะปิดหลังจากผู้ป่วยสองคนสุดท้ายออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับส่วนที่ร้านอาหารนะครับซึ่งวันเมื่อวานนี้มีการเปิดวันแรกตามปกตินะครับบรรยากาศก็ไม่ได้คึกคักนะครับ บรรยากาศค่ำคืนแรกที่ร้านอาหารในจังหวัดเชียงใหม่ยังไม่คึกคักนะครับหลังคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่มีคำสั่งผ่อนคลายมาตรการให้ร้านอาหารสามารถเปิดบริการได้ตามปกติแต่ยังห้ามจำหน่ายแล้วก็ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในร้านนะครับ แต่จากการสังเกตของทีมข่าวพบว่าทุกร้านปฏิบัติตามมาตรการคัดกรองแล้วก็ป้องกันโควิด สิบเก้า นายกสมาคมร้านอาหารและก็สถานบันเทิงจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าหลังจากจังหวัดเชียงใหม่เริ่มผ่อนคลายมาตรการหลายอย่างโดยเฉพาะร้านอาหารสามารถเปิดได้ตามปกติมาตรการดังกล่าวนะครับจะมีผลต่อผู้ประกอบการไม่มากนักเนื่องจากช่วงเวลาที่เป็นช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า มีลูกค้ามานั่งรับประทานเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้นแต่ก็จะนั่งไม่เกิน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นาฬิกาอยู่แล้วครับ
แต่ถ้าเรามองว่าเรามีการจำกัดในเรื่องของเวลานะครับ เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ย ที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเกิดขึ้นตอนช่วงดึกนะครับ พูดถึงว่าความวุ่นวายหรือว่าความเมาหรือว่าการที่ปล่อยปละละเลยเนี่ยนะฮะ ถ้าเราให้ร้านอาหารทั่วๆไป เพราะว่าตอนนี้ก็เปิดเฉพาะร้านอาหารทั่วไปอยู่แล้วนะ ไม่ใช่สถานบันเทิงเนี่ย ให้เขาจำหน่ายได้ถึงประมาณสักสองทุ่มหรือว่าสามทุ่ม ผมว่าก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ ร้านค้ากลับมา สามารถมียอดขายที่ดีขึ้นครับผม
อืมแล้วเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นด้วย
เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นตามนะครับ
ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานพบผู้ป่วยเพิ่มเพียงแค่หนึ่งคนแล้วก็มีตัวเลขตัวเดียวต่อเนื่องหลายวันทำให้ตอนนี้จังหวัดเชียงใหม่เตรียมที่จะปิดโรงพยาบาลสนามที่ศูนย์ประชุมนานาชาติหลังเปิดรองรับผู้ติดเชื้อเข้าพักตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมาทำการดูแลผู้ป่วยกว่า สองพันห้าร้อย คนและเมื่อวานนี้นะครับได้ส่งออกผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วกลับบ้านจำนวนสองคนสุดท้ายโดยคาดว่าวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้จะมีการถอนกำลังเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานออกจากพื้นที่ทั้งหมด แต่ทั้งนี้นะครับยังคงสภาพของโรงพยาบาลสนามไว้จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนเนื่องจากช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ยังคงเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิดในพื้นที่ก่อนที่จะส่งคืนพื้นที่ให้แก่ศูนย์ประชุมนานาชาติต่อไปครับ ขณะที่ยอดการฉีดวัคซีนทั้งแอสตราเซเนกาแล้วก็ซิโนแวคทั้ง สาม วันที่จังหวัดเชียงใหม่ได้รับการฉีดไปแล้วกว่า สองหมื่น คน หากรวมยอดตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ จะมีผู้ที่ได้รับการฉีดแล้วกว่า เก้าหมื่น คน ส่วนยอดการจองจะอยู่ที่ สองแสน คน แล้วก็ยอดสำรวจผู้ที่ต้องการรับวัคซีนมีมากกว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับ ขณะที่จุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับ คือบริเวณถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสถานที่ที่มีการผ่อนคลายมาตรการนอกจากร้านอาหารนะครับ ซึ่งจะเปิดได้หรือไม่นั้นนี่ก็ต้องดูที่มาตรการของทางเทศบาลนครเชียงใหม่ ว่าจะทำเกินการเปิดได้ในช่วงวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี้ได้หรือไม่นะครับ นี่คือบรรยากาศแล้วก็สถานการณ์โควิดที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณโกวิทค่ะ
ค่ะ